ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າ ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเมย์ได้แนะนำเข้ามาค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นคนไทยใจลาวกับดูไฮค่ะ ไม่รู้ว่าเมย์พูดชื่อผิดไปหรือเปล่านะคะ ถ้าผิดเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือเพลงน่ารักค่ะ ก็ร้องโดย PZEEM featuring กับ KKT ค่ะ เพลงนี้นะคะ ปล่อยมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะ จะเพราะจะสนุกแค่ไหนมีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง เอ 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 Channel ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โห สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ อืม
ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າ ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າຄົນດຽວ ເຄົ້າດາວນີ້ອ້າຍບໍ່ທັນມີໃຜ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາແລະເປັນຄົນຂອງໃຈ ໜາວກາຍອ້າຍພໍທົນໄຫວ ແຕ່ວ່າໜາວໃຈອ້າຍຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຫາກວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນມີໃຜ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາແລະມາຄຽງຂ້າງກາຍ ໃຫ້ເຈົ້າມາຮັກກັນ ເຈົ້ານັ້ນສຳຄັນ ຂ້ອຍນັ້ນມີແຕ່ເຈົ້າຄົນດຽວ. ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າ ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າຄົນດຽວ
น่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยเนาะ
เค เค ที ຮັກໂອ້ຮັກໂອ້ຮັກເຈົ້າແຮງ ເຈົ້າໂອ້ເຈົ້າຊ່າງມາເປັນຕາແພງ ພໍແຕ່ໄດ້ເຫັນສອງແກ້ມແດງແດງ ຫົວໃຈຂ້ອຍນັ້ນມັນເຕັ້ນແຮງ ເຈົ້າມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຫວັ່ນໄຫວ ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍນັ້ນຄິດໄປໄກ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍທຸລົນທຸລາຍ ຍ້ອນວ່າເຈົ້າເປັນຕາຮັກຫຼາຍ ຖ້າເຈົ້ານັ້ນຮັບຫາກັນ ຂ້ອຍຈະໃຫ້ທຸກໆວັນນັ້ນເປັນວັນທີ່ດີ ຂໍສັນຍາເລີແມ່ຊໍຕີ ໃຈດວງນີ້ຈະບໍ່ປັນໃຫ້ໃຜ ຈະມີແຕ່ເຈົ້າທັງສີ່ຫ້ອງຫົວໃຈ ໄດ້ຮັກເຈົ້າແລ້ວຈະບໍ່ໄປຮັກໃຜ ຈະຮັກແຕ່ເຈົ້າແບບນີ້ຕະຫຼອດໄປ ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາ ທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າ ໂອ້ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາ ທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າຄົນດຽວ
โอ้โห เขาไปด้วยกันแล้วจับมือกันด้วยอ่ะ อืม นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงน่ารักค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆสนุกมากๆเลยค่ะนักร้องของเรานะคะเสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะทั้งร้องทั้งแรปผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะโอ้เจ้าช่างงามเหลือเกินช่างน่ารักจริงๆเลยเนี่ย หลงรักตั้งแต่แรกพบเลยนะคะอยากให้เจ้าเนี่ยมารักกับอ้ายดูนะอ้ายเนี่ยสัญญาอ้ายจะรักเจ้าคนเดียวหนาวกายเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่หนาวใจเนี่ยอ้ายทนไม่ไหวจริงๆเลยอือหือน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นเพลงที่แอบหลงรักกันเนาะเพลงนี้นะคะเขาก็จะถ่ายทำมิวสิกเนาะผู้ชายคนนึงเขาไปหลงรักผู้หญิงนะคะแล้วก็มีเพื่อนไปด้วยเนาะสุดท้ายแล้วนะคะก็แห้วค่ะเพื่อน เอาไปกินเลยค่ะเอาจูงมือกันไปเลยนะคะโอ้โหอกหักเช่นเคยตามเคยเลยค่ะเนี่ยนะคะไม่กล้าก็ไม่ได้นะคะเราต้องใจกล้าเข้าไว้นะคะเจอคนที่เราชอบถูกใจนะเราต้องเข้าไปทักเข้าไปขอเบอร์เลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนเนี่ยเขากล้าเขาไปขอเบอร์นะคะเขาก็ได้เป็นแฟนกันเลยค่ะโอ้โหเสียใจด้วยนะคะนี่นะคะก็เป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆเลยค่ะบรรยากาศการถ่ายทำเขาก็ไปถ่ายทำในสวนสาธารณะที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะก็น่ารักดีค่ะนางเอก เอ็ม วี ของเรานะคะอือหือน่ารักมากๆเลยค่ะไม่ชมไม่ได้เลยค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเพลงของเราเนี่ยเขาฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะเพลงนี้นะคะก็ปล่อยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะนี่นะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง เอ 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 Channel ค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะอ่าเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคดี
ໂອ້ ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າ ໂອ້ ເຈົ້າຊ່າງງາມໜ້າຮັກ ຕັ້ງແຕ່ແລກທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າ ຂໍສັນຍາຈະເກັບຮັກສາທັງໃຈນີ້ຍົກໃຫ້ເຈົ້າຄົນດຽວ.